ครับช่างระครับมื้อนี้คืนนี้สิออกไม้ก็เลยสิมา มัดยางไปใส่แล้วก็สิสอนการมัดยางพร้อม ตัวนี้ผมผมตัดอยู่สิบเจ็ดเส้นสิเฮ็ดเอ่อปีกข้างข้าวยางตึง สำหรับเอ่อสิเอาไปใส่โรลเลอร์เฮาตัดยี่สิบห้าเส้น ยี่สิบห้าเส้นคือปกติสำหรับปีกเอ่อสี่สิบ สี่สิบห้าถ้าเฮาอยากให้มันแห้งกว่าหันเฮาก็ตัดให้มันยี่สิบเส้นแล้วก็ปล่อยปล่อยช่วงหางให้มันยาวเอา เดี๋ยวมื้อนี้สิพามามัดมัดยางโดยสาย พี อี มัดให้แบบว่าได้เร็ว สาย พี อี เป็นทางสาย พี อี เขาใส่สองร้อยปอนด์ครับ เอาสองร้อยปอนด์มัด วิธีมัดอ่าขั้นแรกเลยเขากับ เฮ็ดปมตัวนี้ตัวกลาง ตัวกลางถ้ามีสามมิลก็ใส่สามมิลถ้ามี สองจุดห้า ก็ใส่ สองจุดห้า ตัวนี้ตัวกลางก็คือตัวนี้ครับ เพราะมันสี แข็งแรงกว่า ส่วนตัวตัวที่เอาเขาก็ปีกคือตัวนี้ใส่ สองจุดห้า ก็ได้หรือว่า สองจุดเจ็ด ก็ได้ อ่าเพราะว่าตัวตัวนี้มันสี อ่ามันมันสีเข่าได้ดีกว่าตัวใหญ่ตัวใหญ่มันสามมิลมันมันเส้นใหญ่มันเข่ายากแต่ตัวนี้มันเข่าได้ดีกว่า ตอนสอดเข้าไปในปีกนะครับ อ่าสำหรับผมผมสิมัดไปอย่างสี่เลย สำหรับผมก็คือเฮ็ดมัดไปเลยบอบอไปมัดน้ำหลังคือมัดไปเลยแล้วก็มัดมัดกันเลย อ่าส่วนสาย พี อี จะใส่สองร้อยปอนด์ อันนี้ก็คือมันสีแตกต่างจากไอ้ตัวที่เคยมัดดู สองร้อยปอนด์ก็คือกันครับ อ่าขออนุญาตนะครับมันอาจจะน่าเกลียดใส่ตีนหนีบไว้ <laughs> กี่ขั้นกี่ขั้นไปมัดของอื่น เขากับสร้างปมขึ้นมาสองปมเพื่อเก่าครับ เป็นปมปกติอะ สร้างปมแรกขึ้นมาเป็นเป็นบ่วงแรก แล้วก็บ่วงสองขึ้นมาแล้วก็เอาบ่วงสองเนี่ยไปทับบ่วงแรก แล้วก็มายัดเข่า ยัดเข่า แล้วก็หาตำแหน่งที่เขาสิมัดแล้วเขาก็เฮ็ดให้มันเกิดเกิดร่องมาก่อนครับ เกิดร่องที่ตำแหน่งที่เขาต้องการมัดเกิดร่องก่อนแล้วก็ แล้วก็อ่าเขาเรียกว่ามัดตาย มัดตายนะฮะสอดลงไตเอาขึ้นบนทับลงมา เธอหนึ่งหูดเข้าไปหูดหูดไปตึงๆเสมอครับบ่บ่ต้องอย่าเผาหูดอย่าเผาหูดแน่นแล้วก็เทื่อสอง เทื่อสองเฮ็ดคือเก่าครับ สอดล่าง ขึ้นมาเอาลง อ่าได้ได้สองเทื่อแล้วบาดเนี่ยตอนตอนสำคัญเลยก็คือเฮาจับจะดิบอ่าเอาตีนหนีบไปแล้วล่ะแห้งๆมองไงตัวเนี้ยแล้วก็เอาเอานิ้วสองนิ้วนี่ฮะนี่สอดเข้าไปมองนี่ สอดเข้าไปแล้วก็ดึง ดึง ดึงดึงซื่อๆเนี่ย มันสิสไลด์ตัวกินกินกินเนื้อเข้าไปเลยครับอ่าสาย พี อี ถ้าเป็นสายปกติมันสิบ่กินอันนี้คือมันมันมันกินเข้าไปจนสุดจนบ่ลงได้แล้วก็พอแล้วก็มัดอีกทบหนึ่ง เป็นเงื่อนไตทบหนึ่ง แล้วก็พอ แล้วก็ตัด
อืมกรรไกรไม่เอาละคะ
บ่เอามันบ่เข้า
<laughs>
อ่าก็คือกันครับต่อไปกับ ทบแรก ทบสองเอาทบสองไปเอา ทับทบแรกแล้วก็ หูดลงมาแล้วก็หาตำแหน่งแล้วก็เฮ็ดให้มันอ่าเกิดไอ
ขอดูข้างๆ
เกิดบ่วงอ่าเกิดคาเราเกิดร่องก่อน แล้วก็ สองทบพ่อครับสองทบหลูดลงมา ทบสองหลูดลงมาแล้วก็ดึงเอามือนิ้วสองนิ้วเข้าไปสอดกับอ่าเสือกหมองนี้แล้วก็ดึง มันสิกินเกี่ยวกันลงไปเองฮะตรงที่เฮามัดมัดกันไว้ มันสิลูดลูดลงไปเองของมันแล้วก็มันก็ มันก็สิแน่นแค่นี้พอครับบ่ บ่ต้องไปเฮ็ดหลายรอบ คือกันครับเฮ็ดคือเก่าเบิด วางตำแหน่งให้มันได้ก่อนแล้วก็ กันการการคายตัวเฮาก็ เฮ็ดให้มันเกิดไอ้เกิดเขาเรียกว่าบักลงไปก่อนหน่อยนึง
เดี๋ยวนะ
อ่าเนี่ยเฮ็ดให้มันเกิดหลุมลงไปให้มัน
แป๊บนึงแป๊บนึง
ตำแหน่งมันจังสิบ่เคลื่อน เฮ็ดให้มันแค่นี้พออ่า พอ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 มันเกิดร่องแล้วเฮาเฮาจังมัด หนึ่ง มัดธรรมดาครับบ่ต้องไปใส่แห้งหยังหลายรอบแรกเนี่ย เนี่ยพอมาจังมาใส่แล้วอ่าใส่ใส่แห้งรอบสองก็คือเอามือนิ้วซี่ นิ้วซี่สอดเข้าไปกับสาย พี อี ตรงนี้นี่แล้วก็จับดึง มันสิหูดของมันเอง มันสิหูดกินเข้าไปเองฮะนี่เห็นบ่ เนี่ยมันสิหูดกินเข้าไปเอง โดยอัตโนมัติ ของสาย พี อี มันบ่คือสายไนลอนที่ผมเฮ็ดรอบก่อนสายไนลอนก็คือมัดมัดโดยตรงตัวนั้นนะมันมันสิคายโต แต่ตัวเนี้ยมันสิกินเนื้อเข้าไปเลย มันสิบ่คายตัวคือจังตัวนั้นก็ใส่ได้ใส่ได้ทั้งสองครับ ครับ สอดเข้าไป ปั๊บมาหอดมาหอดหม่องสีมัด โหดมาแล้วก็ เฮ็ดให้มันเป็นอ่าเป็นหลุมก่อนเป็นอ่าเขาเรียกว่าเนี่ย ให้มันเกิดเป็นร่องก่อนมันจังสีบ่ดิ้นไปไสแล้วมันก็จังสี สี ล็อกอยู่แล้วก็สองรอบครับ ดึง เนี่ย พอแล้ว แล้วแล้วไม่ต้องไปมัดหลายรอบ แล้วก็รอบที่สองก่อนจบงานเขาก็ ล็อกอีกที่หนึ่ง แล้วก็ปาด กับปาดปิดพัดลม ขั้นตอนสุดท้าย อ่า อ่าโอเคขั้นตอนสุดท้ายก็ อ่าไฟแช็กจุดจุดเออหัวมันเพราะว่าถ้าถ้า ถ้าบ่จุดอ่ะมันสิคายตัวไอ้สาย พี อี มันสิคายแล้วมันก็สิเป็นขุย เฮาจุด แล้วก็บีบลงไปหม้องเฮากันไว้อ่ะ มันก็สิบ่เป็นขุย มันสิบ่เป็นขุย แล้วมันก็สิบ่คายตัวตอนเฮาไอ้ใส่ไปดนๆ ครับ อันนี้คือสิบห้าเส้น อันนี้ผมแบบใส่ยางตึง อ่านี่ อันนี้อันนี้สิบ สิบสี่เส้น เอาไปใส่ปีกข้างข้าวคือกันยางตึง นี่ ส่วนส่วนตัวนี้อ่าเป็นปีกโรลเลอร์ตัดยี่สิบห้าเส้นครับ ส่วนปมตัวนี้อ่าถ้าเฮา ถ้าเฮาแบบว่าดึงดึงแล้วมันบ่ขึ้น เฮามัดปมมันมันมันสามารถขยับปมได้แต่เฮาดึงตอนแรกที่เฮามัดมันบ่ล่ะ เฮามัดอยู่จังซี่ แล้วบางทีเฮา เฮาดึงบ่ได้เฮาก็คลายปมออก ขยับปมออกมาอีกให้ปมมันขยับออกมาเพื่อให้เฮาดึงได้ เฮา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 ก็มัดอยู่ท้ายๆซี่ก็ได้ มันก็ช่วยได้หลายในการมัด จับให้มันซ้ำกันแล้วก็ลูดมาเบิ่งแล้วก็จัง ประมาณนี้ให้มันอยู่ท้ายๆมันก็สิลดแรงดึงของยางลงอันนี้เป็นปีกโรลเลอร์ตัดยี่สิบห้าให้ครับถ้าอยากแห้งก็ตัดยี่สิบเพราะว่าอ่ายางมันสั่นลงการดึงของเฮามันก็สิแบบว่าดีดตัวมันก็สิสูงกว่ามันก็สิดึงยากกว่าแล้วก็แข็งกว่า ตัวนี้ก็สิเป็นยางตึงครับสิบสี่มิล อ่าสิบสี่มิลใส่ปีกข้างข้าวห้าสิบห้าเส้นกับห้าสิบเส้นแต่ห้าสิบห้าผมตัดสิบเจ็ดแต่แต่ถ้าห้าสิบเส้นผมตัดอยู่สิบสี่ นี่ยางตึงชักอยู่ชักอยู่แปดสิบห้าปีกห้าสิบห้านี่ผมชักอยู่แปดสิบห้า ส่วนตัดสิบสี่เส้นนี่ผมชักอยู่เจ็ดสิบห้าปีกห้าสิบ จบแค่นี้ครับ ครับช่องช่างระครับขอบคุณครับ